สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอีสานอยู่สิงห์นะคะ วันนี้พามาดูบรรยากาศที่ร้านค้า ที่บูกิตเมราเซ็นทรัลนะคะ ว่าเขาจัดเตรียมอะไรบ้างเพื่อเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมบรรยากาศนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับปฏิทินวันตรุษจีนปี 2564 หรือคศ 2021 นี้นะคะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันจ่าย วันที่ 11 กุมภาพันธ์เป็นวันไหว้ แล้วก็วันที่ 12 กุมภาพันธ์เป็นวันเที่ยวค่ะทุกท่าน ซึ่งบรรยากาศข้างใน NTUC นี้นะคะ ก็จะมีการ จัดสินค้าจำหน่ายหลากหลายประเภท เช่นขนมขบเคี้ยวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมมงคลค่ะทุกท่าน ที่เห็นอยู่นี้เป็นทองม้วนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นขนมปลาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคุกกี้นะคะทุกท่าน มีหลากหลายประเภทค่ะ แล้วก็ หลากหลายราคาทีเดียวค่ะ มีทั้งราคาแพงนะ ราคาถูกนะ แล้วแต่ความพอใจ ที่จะจับจ่ายใช้สอยนะคะ อันนี้เป็นมุมของเครื่องดื่ม นะคะ น่าจะเป็นเหล้าจีนค่ะ อันนี้เป็นมุมของคุกกี้นะคะ ที่เราคุ้นตาค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ หลายๆท่านก็ มาจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติสนิทมิตรสหายนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างล่าง นะชั้นหนึ่งของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารสดอาหารแห้งนะคะ ที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับประชาชนที่นี่นะคะ ตรงนี้เป็นมุมของผลไม้สดค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่ประชาชนชาวจีนนิยมซื้อ ก็คือมุมของ ต้นไม้มงคลนะคะทุกท่าน ค่ะมุมนี้ก็จะเป็นมุมของกระเช้าค่ะทุกท่านคะ สำหรับเป็นของฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเจ้านายนะคะ ก็จะจัดในสไตล์ของจีนนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นอาหารแห้งค่ะ มีหลากหลายชนิดที่เราคุ้นตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอม ฟองเต้าหู้ สาหร่าย หรืออาหารทะเลแห้งนะคะ เขาจัดไว้เพื่อที่จะให้ประชาชนจับจ่ายใช้สอยตระเตรียมกันทำอาหารในวันขึ้นปีใหม่นะคะ มากมายทีเดียวค่ะทุกท่านค่ะ อันนี้ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมนะคะ นี่เป็นพริกแห้งค่ะทุกท่าน บรรจุไว้อย่างดีนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ
Paging for non-food staff to customer service.
อันนี้น่าจะเป็นสาหร่ายค่ะทุกท่าน เป็นสาหร่ายนะคะ อันนี้คือบรรยากาศภายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ที่เขาตระเตรียมไว้สำหรับประชาชนค่ะ ส่วนภายนอกนะคะทุกท่าน ก็จะเป็นสัตว์นำโชคค่ะ ซึ่ง ตรงนี้จะ สามารถ เป็นโคมไฟประดับได้นะคะ ถ้าเรามาตอนกลางคืนค่ะทุกท่านคะ อันนี้เป็นตอนกลางวันก็จะเห็นเฉพาะ สัตว์นำโชคต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ ดิฉันจะมาเล่าถึงประวัติและก็ความหมายของอาหารมงคลนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ